Yo, Rap is now, the war is on, season 4 TORDED เอ้ย แล้วกูจะพลาดได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้กูหิวและยังอยากที่จะแรปแรปมัดกันเข้ามาเดี๋ยวกูจับมึงมารวมทั้งขยะทั้งส่วนเกินเก็บเป็นแพ็คแพ็คของยังไม่ถึงอย่าทะลึ่งอย่ามาเสือกให้มึงถอยกับที่เดิมเนี่ยกู back back และถึงเวลาให้กูล่ากูเลยแยกตัวออกมาจากพรรคพวกซันนี่แคชแป๊บเดี่ยวหรือมาเป็นแก๊งอยากโดนหลังแหวนหรือว่านักแข่งโดนกูประเคนสแลงมึงหมดเวลาแสดงไปแบงแบงแบงกราเจอกูมึงจงระวัง ระวังเดี๋ยวปากมึงพัง เจอกูมึงจงระวัง ระวังเดี๋ยวหน้ามึงพังใครใครก็รู้กูนักเลงวนมาเรื่องเพลงกูทนได้หมดไม่มีเกรงทำแล้วกูสู้ด้วยตัวเองทำจนจัดเจนฝ่าขึ้นพายุในทะเลให้มันซัดก็ไม่เซกูยังสู้ไม่มีเซงกันจะฟักเข้ามาลองเดี๋ยวมึงโดนกูละเลงไม่มีโครงไม่มีเพลงมีแต่โครงอยู่ในเพลงไม่แค่ลุยแล้วก็ลุยมีแค่วันเว เขามาเจอกันได้เลยเว้ยกูรอเจออยู่ตัวมีแค่วันเว แล้วกูไม่สนหรอกมึงเป็นพวกใครหรือพวกไหนแต่มึงควรรู้ไว้กูฝึกวิชาอยู่กับบอสแคชแล้วก็ไทเท Yo เจอกูมึงจงระวัง Yo เจอกูมึงจงระวัง It's me TORDED Yo
พร้อมแล้วขอเสียงให้ทอเด็ดหน่อย
เฮ้เฮ้ เอ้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  เย่เย่เย่เฮ้ เย่เย่ ร้อนแค่ไหนไม่รู้ไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูดับเฮาเซไฮไฮเฮียอะไรบอกเลยไม่รู้จักอยากจะวัดแต่เสือกไม่ดูระดับไม่อยากลดตัวไปจับเพราะแรปของกูมีไว้จัดการกษัตริย์มึงเป็นแค่จรจัดมึงควรจะสำเนียกสังเกตแรปเปอร์เขารังเกียจไม่มีใครคิดว่ามึงเป็นที่หนึ่งเขารอเล่นรอเสียบยังอ่อนหัดอย่าอวดเก่งระวังหน้าเดี๋ยวโดนเหยียบกรุบกรอบเป็นข้าวเกรียบเนี่ยแชมเปี้ยนมึงฝันเปียกเปล่า ใครก็ได้มาสอนไอ้เหี้ยนี่ทีเรื่อง flow ของแรปเพราะแรปแม่งกากจัง ว้าววัด ใครก็ได้มาสอนไอ้เหี้ยนี่ทีว่าอย่าไปเที่ยวเกาะใครถ้าอยากดังมึงอยากจะดังแรปของมึงยังไม่มีพลังมีอย่างเดียวคือพลังของจิ๋มมึงแค่ใช้หีเป็นที่กำบัง ไม่น่าดูแล้วมันก็ไม่น่าฟังแรปของมึงมันไม่เหมือนกับแรปมันเหมือนกับเสียงหมาอ้วกใส่กาละมังเหี้ย
โอ้ย เสียงให้ทอเด็ด
เฮ้เฮ้ เย่ ตลาดล่างเฮียเลยกูอยู่กับไทเทสัตว์ เอเอ เอเอ ไทเทคือเหล็กแท้เราไม่เคยกลัวสนิมหรือว่าเพียงแค่เด็กพลังจิ๋มไม่ทำให้เลือดกูสิมขึ้นที่สูงกูเตือนระวังหินกูว่าอย่างมึงมันติ๋มโอเคมีสาวๆที่ทวินผู้ชายเขาเรียกยมยิมกูไม่รู้ว่ามึงแน่มาจากที่ไหนแต่กูอยากจะดู flow ไม่ใช่เพียงโชว์ปัญญาแต่พอแรปออกมาไอสัตว์ฟังเหมือนเด็กกระโปโลถ้ามึงห้าวเกินระวังจะตายก่อนซะเลยไปมึงนะไม่ทันโตเพราะ skill แรปของมึงกูฟังแล้วกูฟังอีกกี่ทีกูว่ามันโลโลออน มันไม่ high ว่ะ พักผ่อนให้มึงพักก่อนกลับไปตั้งสายสายมึงยังหย่อน มันไม่หายว่ะ ช้าก่อนให้มึงช้าก่อนมึงแค่รองตีนหรือว่าลองบอลกริ๊งกริ๊งฮัลโหลแรปมึงไม่ปิ๊งปิ๊งนะสาคอโดนวิ่งวิ่งสุดกลางจะจริงจริงหวย ควรเอาไปทิ้งเพราะกูอยากเจอแบบหนักๆไม่ใช่สองมาแล้วนิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
สิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้พวกคุณเป็นคนกำหนดครับ
เย่
ขอเสียงให้
เย่แมงฟลุก
โช
เอ้
เด
เอ้เอ้เอ้
ช
ได้แหวนมาฟุกฟุกมึงอย่าเพิ่งแอคหน้าบานหน้าอย่างมึงไม่ควรยืนหยักมึงควรยืนอยู่ข้างทางอยากจะวิชาการแต่หน้ารำคาญดูเหมือนว่างงานมึงไปสอนเด็กๆมีเซ็กมึงเคยมีเซ็กบ้างยังก่อนจะลงสนามว่าสมองมึงควรสำรวจตนทั้งฝีมือทั้งหน้าตายังไม่ควรอดตนแต่ถ้าปากว่างมากๆมาเอาตีนกูไปอมชอบปากยื่นปากยาวจริงๆนะมึงเดี๋ยวฟาดปากด้วยขวดนมอันที่จริงกูไม่ได้เกลียดมึงหรอกแต่ว่ากูแม่งโคตรเบื่อผู้อดเก่งอย่างมึงกูเจอมาเยอะแล้วกูก็ผ่านมาเกลื่อนอันธพาลอยู่ในกะลาพอถางออกมาคิดว่าเถื่อนแต่ทำไมตอนเล่นบิงโกไอ้หน้าห้าวๆของมึงมันเจือนวะ มึงกลัวเหรอหรือว่ามึงกลัวจะแพ้ถ้าเกิดใจของมึงยังไม่ถึงกูแนะนำให้มึงไปหลบไปจักกันแล้วอย่ามาเกาะแล้วก็อย่ามาแกะอย่ามึงไม่ใช่เหี้ยเป็นได้แค่แย่อย่ามาแทะแล้วก็อย่ามาแซะมึงเป็นของเลียนแบบมึงไม่ใช่ของแท้ เหี้ย
โช
เอ้ยเอ้ย
เดช round two.
เอ้เอ้เอ้ กูมีคำถามว่ะ เอ้เอ้ อยากถามหน่อยเมื่อกี้ที่ด่ากูมาทั้งหมดนั้นมึงคิดเองแต่งเองหรือลอกคนอื่นมาจดนะฟังกี่ทีแม่งก็ตลกมึงไม่เข้ารอบ16เพราะเดี๋ยวแหวนมึงฟังไว้ระวังจะโดนกูตบเป็นถึงแชมป์ภาคใต้แต่ไม่เล้าใจกูไม่ค่อยเซอร์ไพรส์กับดามโง่ๆเน่าในของมึงเท่าไหร่อยากจะได้น้ำใจจากกูหรือไงกูมีแต่ส้นเท้าให้รับกากๆอย่างมึงมึงควรกลับไปรับอยู่แถวเล้าไก่เออแล้วที่มึงบอกว่ากู flow นั้นมันง่ายแต่มึงลองแต่มึงทำให้กูดูไม่ใช่ว่าโชว์แต่ว่าทำก็ไม่ได้กูว่ามึงไปหาว่า เรียกกูว่าครูฟังกูสักครู่มึงไม่แค่เหยื่อไม่ใช่ศัตรูและในวงการมีบีคิงเป็นฉลามแต่อย่างมึงอ่อนอย่างมึงจะเป็นได้แค่มาถูสนาม เอเอ โยโยโยกูว่ามึง error แล้วเหมือนมึงเหวอเหมือนมึงเหวอจำเอาไว้มึงจำให้ดีนะกลับไปบ้านเขียนกำแพงจำไว้มึงมาเจอกูเขียนไว้เลย TORDED RAP กระดูกคนละเบอร์ เดี๋ยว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 เฮ้ย
เดือดสัตว์
โอเค โอเค
โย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  เฮ้ยเรื่องฝีมืออะไม่ใช่เรื่องของสนับแต่เรื่องเพอร์เจอร์คือสิ่งที่สนับมี แล้วหน้าแม่งเนี่ยตัดเป็นสามเหลี่ยมนะวางเป้ากูอ่ะบอกเป็นกระจับดี ไอ้พวกที่แม่งพูดเรื่องเย็ดเย็ดเย็ดแต่ไม่ได้เย็ดนะแล้วก็กากเขาเรียกว่าอับฟรี รอบหน้ามึงไม่ต้องมาแล้วด้วยอ่อน bye bye สวัสดี เอ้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 
พร้อมแล้วขอเสียงให้ทอเด
สเลอ สเลอ เอ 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 อยากจะเจอกับกูไอ้เสลอทำไมไม่ถามครับกูอยากเจอกับหยาบไม่ใช่กากเสลอมาขาดซับใน MC support ไอ้เสลอกูเห็นแต่ญาติซับกูยังเป็นหมาป่าแต่ไอ้เสลออย่างมึงมันหมาวัดฟังไอ้ชัดกลับไปคัดตัวประจงเต็มบรรทัดอยากจะวัดคำสัมผัสดูที่สับมึงลองนับสารพัดที่มึงหามายัดดังอาภัพควรหาไปวัดถ้าไม่มีเงินของญาติและทรัพย์มึงก็อัตคัดอัปลักษณ์แต่กูอัปคัดเรานี้กูสัดชัดๆเพราะว่ากูกลัวคนเขาเอียนดัวและแรปแบบมึงไม่ได้บอกเป็นเซียนอย่างมึงกูไม่ให้เรียนชัวร์มึงก็ไม่ได้โง่เหมือนควายแต่ก็เข้าขั้นใกล้เคียงวัวเสลอกาปากไม่ดีที่มีคือแค่ไม่เจียมตัวมึงอยากเดือดร้อนแต่ดูแล้วเหมือนมึงร่านบ้านได้สอนมึงหรือยังไงชั้นบนกับชั้นล่าง มึงอยากจะล่าเนื้อกูคงได้แค่กลางมึงเพ้ออะไรระเบิดเน่าๆของมึงมันด้านเว้ย
โอ้ยเอานะเอานะต่อเลยต่อเลยคุณไม่เสียเวลาแล้ว
เอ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 
ขอเสียงให้
ขี้อยู่ไอ้เหี้ย
ชอ เด
กูเป็นแชมป์ TUL มึงควรรู้ไว้สัตว์ เอเอ เอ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  กูมาแสดงของมึงมาแสดงขี้แรปทื่อๆไม่มีความคมอย่าพ่นเอาลมมาแทงพี่อยากจะดังมึงเลยต้องโหวตตัวเองแบบนี้กูแอนตี้ตอนมึงแรปเหมือนไอ้คอกแคกคนให้แรปเอกมาแทนที่ ถ้าทางของมึงแค่ดูเหมือนเป็นแต่เป็นแค่วันนบีไม่มีความเก่าหรือเก่งเหมือนเพลงอย่าคิดว่าเองมันเหนือเพราะในวงการมีคนเหนือเองอย่าหลงอย่าเหลิงอย่าอวดลำพองเองเป็นแค่ของเหลือเด่น ไม่มีน้ำยาอย่าคิดจะแซงหน้าแรปมันก็ไม่ค่อยชัดแถมลมก็ไม่พอดูไม่มีแรงต้านดูเหมือนไม่มีแรงงานมาเดี๋ยวพาไปแปลงร่างเสร็จแล้วไปหาสนับให้คุณสนับสอนเขียนกำแพงบ้าน ว่ากระดูกคนละเบอร์นะ มึงผิดที่มาเจอนะ อยากจะเสมอมึงเหมือนละเมอถ้าเกิดมึงเหวอกูขอเสนอเปลี่ยนชื่อเสลอไปที่อำเภอซะ เย่เย่ โย่ กูชอบแรปเพราะแรปมันทำให้กูกล่าวเรื่องจริงและสอนให้กูสู้แม้กูล้มเข่าเปื้อนดินส่วน MP กูไม่ขอคบเพราะแม่งแค่เหล่าเพื่อนกินกูอยู่บนโดนมึงแค่หมาเห่าเครื่องบินซัด
เราพร้อมแล้วขอเสียงให้เธอได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Round one.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย